สวัสดีค่ะ Welcome to Rainy's Kitchen. We're gonna come to my balcony garden today to pick up some fresh water spinach for our dish. เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Rainy's Kitchen วันนี้เราจะพามาสวนบนระเบียงห้องอพาร์ตเมนต์ค่ะ มาเก็บผักบุ้งในกระถางกัน มาดูกันสิว่าวันนี้จะทำอะไรนะคะ
จ้า ต่อไปเป็นผักบุ้งจีน
เก็บผักบุ้งเสร็จแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนพวกลูกชิ้นต่างๆนี่สามารถหาซื้อได้ตามร้านเอเชียทั่วไปเลยค่ะ และนี่ก็คือกระเทียมเจียวที่เราทำไปเมื่อวันก่อน แล้วก็ซอสเย็นตาโฟซื้อมาเหมือนกันค่ะ ส่วนนี้ก็คือคล้ายๆกับน้ำต้มกระดูกหมูแต่ว่าใช้ปลาแทนค่ะ ก็เป็นน้ำต้มกระดูกปลาเนาะ ก่อนอื่นเราต้องนำ Fish balls มาต้มค่ะ ก็คือน้ำต้มกระดูกปลาเอามาทำเป็นน้ำซุปของเรานะคะ เราจะใช้ส่วนผสม 1 ต่อ 1 คือนำ Fish balls 1 ถ้วยพร้อมกับน้ำสะอาด 1 ถ้วยมาผสมกัน พอน้ำซุปเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นเลยนะคะ เราจะต้มน้ำร้อนในอีกหม้อนึงนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยเพื่อที่จะให้ผักมีสีเขียวสวย พอน้ำเดือดแล้วก็นำผักบุ้งลงไปลวกเลยค่ะ พอผักบุ้งสุกตามต้องการแล้วเราก็ตักออกพักไว้ ต่อไปเราก็จะมาลวกอาหารทะเลกันค่ะ ใครมีแบบไหนใช้แบบนั้นได้เลยนะคะ เลือกเส้นที่ตัวเองชอบเลยนะคะ ชอบแบบไหนลวกแบบนั้น วันนี้เราจะใช้บะหมี่เหลืองเส้นใหญ่ค่ะ ลวกเส้นเสร็จเรียบร้อยเราก็มาจัดแต่งจานกันเลยค่ะ เพราะทำเองที่บ้านจะใส่เยอะขนาดไหนก็ได้ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ บะหมี่เย็นตาโฟฉบับไกลบ้าน เครื่องเน้นๆ ถูกด้วยอร่อยด้วย ขอบคุณที่ติดตามและชมวิดีโอจนจบนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ